พูดเกี่ยวกับเรื่อง การเก็บเพชรใน Genshin สำหรับมือใหม่กันนะครับ ว่า แต่ละคนมุมมองเป็นยังไง และแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นเป็นยังไงฮะ แล้วก็จะมาแชร์แล้วก็มาแนะนำที่มุมมองที่ทุกคนนั้นอาจจะมองไม่ถึง และอาจจะคาดไม่ถึงด้วยนะครับ คนแรกเลยนะครับผมคือ คุณ คุณเกมนะครับ เอ อาร์ อยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับผม ส่วนอีกคนหนึ่งฮะ คุณแป้งครับ E อยู่ที่ เอ อาร์ ห้าสิบหก ครับ ส่วนอีกคนนึงครับ คุณทิวนะครับผม อยู่ที่ เอ อาร์ ห้าสิบหก ครับ แล้วก็ส่วนผมครับผม P ครับ อยู่ที่ เอ อาร์ ห้าสิบแปด เช่นเดียวกับคุณเกมฮะ โอเคฮะ ก็แต่ละแต่ละคนต่างมุมมองแล้วก็ต่างสไตล์ฮะ ก็ โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการฟังแล้วก็รับชมด้วยนะครับ เรามีวิธีการเก็บเพชรอย่างไรใช่ไหมครับ ช่วงมือใหม่ช่วงแรกเลยเรา อีเวนต์อะเราพยายามเล่นทุกอัน แต่ถ้าอันไหนไม่เล่นไม่ได้เราพยายามเล่น quest หลักให้มันไปให้ถึงกันได้ก่อน เพราะว่าช่วงแรกๆอะบางอีเวนต์อย่างเช่น quest หลี่เย่อย่างเงี้ยมันจะมีจำกัดเลเวลอย่างเช่นเลเวลสามสิบห้าเลเวลสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ย คือเราต้องเล่นไปถึงระดับหนึ่งก่อนเพื่อที่จะได้มาปลดล็อกพวกกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคือมันค่อนข้างที่จะไกลนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราขยันนิดนึง ก็คือเราต้องทุ่มเวลากับตรงนี้เรื่องอีเวนต์อะไรนิดนิดๆหน่อยๆทำให้มันสามารถไปเก็บ quest พวกอีเวนต์อะไรพวกนี้ให้มันได้ และอีเวนต์บางอีเวนต์ก็คือมันค่อนข้างที่จะยากด้วยครับ ก็ บางอันอย่างเช่น มีอีเวนต์หนึ่งอย่างเงี้ย ที่ มันให้ตัวละครเรามาฟรีสองตัว แต่เราเราเพิ่งมามาเล่นใหม่ เรามีตัวละคร แค่หยิบมือแค่เลเวลสิบอย่างเงี้ยแล้วมันอันยากสุด ระดับยากสุดเราควรเล่นไหมครับสำหรับทิว
คือถามว่าควรไหมก็ควรนะเพราะว่า เลเวลตัวละครเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าด้วยด้วยความมันเป็นเกมที่แบบ อาร์ พี จี อะเนาะมันต้องการมันต้องการเลเวลมันต้องการแต่ตัวละครที่ดีคือบางบางอีเวนต์อ่ะมันจะยากมากถ้าเราตัวละครไม่พร้อมถ้าตัวละครเราคือยังไงอ่ะจะพูดยังไงเดียเหมือนกับว่าอีเวนต์ที่ผ่านมาเราต้องจัดตัวละครจำกัดเวลามีคะแนนเราต้องทำคะแนนให้ถึงเท่านั้นเท่านี้เพื่อที่จะได้เพชรเพื่อที่จะได้รางวัล
quest อะมันจะเป็นแบบว่าเออ quest ไอหนึ่งดาวเนี่ยคือมันได้เพชรแล้วแล้วแน่นอนเราได้เพชรแล้วแต่ไอของข้างล่างอะเราจะเอามาอย่างไงโมลาอย่างเงี้ย แล้วก็พวกของแบบ เอาเอาไว้อัพอุปกรณ์อย่างเงี้ย
อัพอุปกรณ์อัพเลเวล
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เงินนิดๆหน่อย
อ่าอ่าใช่บางอันนะนะ
ๆใช่ครับ
คิดว่าเราจะเล่นกันยังไงถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยอ่ะ
บางอันจะให้คนที่โลกมากกว่าเข้ามาช่วยได้ก็จริงแต่บางอันมันทำไม่ได้ซึ่งก็ต้อง อาจจะต้องปล่อยจริง
อืม คือของรางวัลข้างล่างอะเหมือนกับว่าเป็นการเป็นการแบบท้าทายเพิ่มเติมเพิ่มระดับความยากเพื่อที่จะเราได้มันมาอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบต้องการท้าทายอะเนาะแต่สำหรับมือใหม่มันอาจจะไม่ได้จริงๆมันอาจจะยากเกินไปจริงๆที่จะทำแล้วแบบได้ตรงนั้นมาก็คือเราบางทีเราก็ต้องอาจจะต้องปล่อยผ่านอย่างที่คุณเกมบอกแต่แต่มีอย่างหนึ่งที่ถ้าเป็นมือใหม่ก็คืออยากจะให้ทำ quest ประจำวันทุกวันเพราะว่าวันหนึงอ่ะมันได้หกสิบเพชรมันดูเหมือนจะไม่เยอะนะแต่ว่าทั้งเดือนอ่ะเราได้เพชรมา เยอะเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเราจะได้เลเวลเลเวลตัวละครซึ่งจะทำให้แบบอัพ เอ อาร์ เอ อาร์ เท่านี้เท่านี้แล้วพอถึงระดับหนึ่งมันก็จะอัพ world level ของ world เราก็คือของจะ drop ดีขึ้นแล้วเราก็จะมีทรัพยากรมาอัพตัวละครแล้วก็ทำให้ทีมเราดีขึ้น
เรื่องการอดตัวละครแบบเราข้ามใจเช่นอ่ะตู้ชายเงี้ยเรามีวิธีการข้ามตัวละครไงเรามองข้ามยังไง
เอ่อต้องดูที่ประโยชน์และหลายๆอย่าง
อ่า
แต่ส่วนใหญ่ก็จะข้ามตัวผู้ชายเพราะไม่ได้ต้องการของก็จะประมาณนี้ฮะแต่สำหรับมือใหม่ก็เอาตัวที่มีประโยชน์เถอะจริง
อ่าอ่ะ เออแล้วถ้าเกิดว่าแป้งจะข้ามตัวละครแป้งจะใช้อ่ะเกณฑ์อะไรในการข้าม
ก็เอาตัวที่อวยมากกว่าถึงแม้ว่าตัวนั้นจะอวยเหมือนกันแต่คือถ้าอีกใจหนึ่งอ่ะมันอยากได้อีกตัวหนึ่งอ่ะแสดงว่าเราเกิดความลังเลในใจใช่ป่ะเราก็ต้องเอาตัวที่เราอยากได้ล่าสุดเราก็จะข้ามตัวที่เราตัวที่เราอยากได้ก่อนหน้าเนี่ยแล้วเอาตัวอยากได้ล่าสุดเพราะเราลังเลจากเขาไงอืมก็อันนี้ก็คือคำตอบเราก็ก็ง่ายๆก็คือเอาตัวที่อวย
เดี๋ยวอ่ะ
คุณกำลังโลภนะครับคุณแป๊ะ
<laughs>
ไม่เราโลกใช่เราพูดถูกแล้วเราโลก
อ่ะต่อไปทิว
ก็ก็อย่างอ่าอย่างที่คุณแป้งบอกก็คือเอาตัวที่เราอวยคือเกมนี้มันไม่ได้บังคับให้เราเปิดตัวไหนหรือว่าต้องนี้ตัวไหนเป็นพิเศษก็คือเราอยากเล่นตัวไหนเราก็เปิดตัวนั้นหรือถ้าเราอยากได้หมดเลยเราก็ต้องยอมควักตังค์จ่าย
ทำลายโชคชะตา
ของตังค์สิครับ
อะอะไรอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เออใช่ใช่
คือความคุ้มมันอยู่ที่คนจ่าย
ครับ อืม
จริง
มากกว่า
ไปได้
แต่ถ้าพูดถึงพูดถึงในมุมมองของคุณเกมนะก็ก็มีเหตุผลนะที่ว่าผู้เล่นใหม่ควรเอาตัวที่มีประโยชน์มากที่สุดก็มีเหตุผลก็มีเหตุผล
อืม
ใช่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 
เพราะยังไงมันก็วนกลับมาครับ
คืออย่าง คือคือถ้าอ่ะอย่างเฉินเหอเนี้ยถ้าเราไม่มี ดี พี เอส น้ำแข็งเราไม่มีตัวน้ำแข็งเลยแล้วเปิดมาเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์
เออใช่ใช่เออนี่ก็พูดถูกนะว่าเฉินเหอก็เอาไปเล่นกับใครไม่ได้นะ
จริง
จริงๆแต่ถ้าเกิดว่า
ถึงเราจะ
ชอบจริงๆก็เอาอะจริง
อืมถึงเราจะอวยเฉินเหอะแต่แล้วเราไม่มีถ้าเราไม่มีคอมหรือว่าเราไม่ได้มีตี้ที่จะเล่นกับน้องเขาก็ก็ทำอะไรน้องเขาไม่ได้อยู่ดี
ๆถูก
อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือคนอย่างที่คุณเกมเขาบอกอะเอาตัวที่มีประโยชน์ก็ก็ดูมีเหตุผลถ้าไม่เน้นไม่ได้ที่ไม่ได้เน้นตัวอวย
นะครับ ส่วนผมก็คือถ้าเกิดว่าอยากเปิดตัวอะไรเปิดไปเลยไม่ดีแต่ว่ามันจะดียังไงก็เปิดไปเลยยังไงก็ถ้าเกิดว่าเรารักตัวละครนั้นเราเปิดไป สำหรับแนวทางการปั้นตัวละครนะครับสำหรับมือใหม่มันจะมีตัวละครอย่างเช่นเอเบอร์เคยาลิซ่าแล้วก็เซียงหลิงแล้วก็มีบาบาร่าแล้วก็เทเวลเลอร์ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะต้องเล่นเป็นนักเดินทางคือเทเวลเลอร์ skill เขาอะโดดเด่นอยู่แล้วจริงๆอ่ะสามารถเล่นได้ตั้งแต่เริ่มเกมยันท้ายเกมก็ยังเล่นได้อยู่ดี
เอ้าจริงเหรอ
แต่มันจะไม่ไม่ได้หวือหวาเหมือนตัวละครอย่างเช่นตัวละครห้าดาวหรือตัวละครสี่ดาวบางตัวแต่นักเดินทางคือกลุ่มดาวเขาอ่ะแต่ละแต่ละกลุ่มดาวอ่ะจะเพิ่มความสามารถของเขาอย่างเช่นการตีปกติอย่างเงี้ยถ้าเราคนที่ไม่เคยเล่น Traveler ก็จะไม่ได้สังเกตว่าถ้าตีปกติไปจะมีคลื่นลูกคลื่นออกมาทำ damage อีกหนึ่งครั้ง อ่าบางคนก็ไม่
ใช่ครับผม
เออใช่
อ๋อตัว
ใช่
เป็นหนึ่งดาว
ธาตุลมมาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันสามารถเล่น ที่จริงอ่ะเราสามารถเอาแค่ Traveler ไปยันสุดเกมได้เลย
อืม
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะอ่ะส่วนคนที่ อยากให้ปั้นเลยที่สุดนะในทีมอะมีแนะนำก็จะเป็นเคย่า แล้วก็เซียงหลิงเอาไป combo กัน ไอ้สองตัวนี้น่าจะเล่นได้ในระยะยาวแล้วก็ content อีกยาวๆเลย ประมาณเลเวลเอ่อ สี่สิบประมาณเนี้ยเราได้ใช้แน่นอนเซียงหลิงกับเคย่า แต่ถ้าเกิดว่าเคย่ามันสามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้ก็คือเราอาจจะเอาเคย่าออกเอาเป็นตัวอื่นมาแทนเคย่าก็ได้ อย่างเช่นเออถ้าเกิดว่าเราไปเปิดกาชามาแล้วมีเบนเน็ตมีอะไรอย่างเงี้ยเราควรไปเล่นตัวพวกนั้นก็โอเคกว่าเพราะเราไม่มีเคย่ามีหมู่ดาวมันค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงเนาะส่วนตัวโอเคไปต่อไปก็ไปคุณเกมเลยนะครับ
คุณมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ส่วนการปั้นตัวอย่างเงี้ยน่าจะ ต้องปั้นตัวซับอะตามคุณพีไปเลย
อ่า ก็
คงต้องซับก่อนแล้วค่อยเป็นตัวหลักที่เป็น ดี พี เอส
อ่า
น่าจะดีกว่านะสำหรับมือใหม่ ส่วนเรื่อง นี้ คงหัวใจนี้ นะครับ
โอเค
พรสำหรับมือใหม่เหรอ นี่รู้สึกว่าถ้ามีเบนเน็ตควรปั้นเบนเน็ตอย่างแรกเลย
อ่า
ความรู้สึกนี้นะ
อ่า
ถ้าในมุมมองของคนที่ไม่ได้รู้ละเอียดไม่ได้ expert หรือว่า เล่นเฉยๆเล่นเพราะว่าชอบตัวละครก็รู้สึกว่าเบนเน็ตมีประโยชน์มากเลยพอน้อง heal แล้วน้องก็ buff damage ให้เพื่อนในทีมด้วยอะไรอย่างนี้แต่อย่าให้ถึง ซี หก ก็พอ
อ่า
ประมาณนี้
ซีหกนี่มันจะเฉพาะทางเกินไปแบบเป็นไซเล่นไฟไปเลย
ใช่เพราะว่าน้องจะเฉพาะทางเกินไปใช่เพราะว่า ซี หก น้อง ตีเป็นไฟเพิ่ม
อ่า
damage ไฟ
เออเอาจริงๆนะมันก็ปั้นปั้นตัวที่อยากปั้นปั้นตัวอวยปั้นตัวที่แบบเล่นแล้วสนุกเล่นแล้วแบบเราเล่นแล้วแบบ enjoy ไปกับมันนะนะเพราะว่าตัวละครทุกตัวมันจบ content ได้หมดเลยแค่ มันจะ ยากหรือง่าย มันขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเล่นด้วยกับ content นั้น นั้นๆนะนะ
อ่ะสำหรับมือใหม่ช่วงฟาร์มเอฟเฟกช่วงแรกๆนะครับก็คือ ช่วงแรกอะเราเก็บไอ้พระจันทร์อะ พระจันทร์ไว้ก่อนก็คือเวลตั้งแต่เวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึงสามสิบอะ เราไม่ควรไปฟาร์ม artifact เลย เราควรจะไปเล่นในเรื่องให้มันเคลียร์ให้เราได้เลเวลประมาณสี่สิบแล้วเล่นเล่นไปเรื่อยๆเลยครับให้ถึงสี่สิบ
จริงครับเลเวลขึ้นง่าย
พอ ใช่พอเราถึงสี่สิบแล้วเราเอาเรซินไปลงกับ artifact ได้เลยช่วงนี้มันอาจจะ drop มั่งไม่ drop มั่งแต่แนะนำว่าให้ควรปั้นไปสักตัวหนึ่งให้เป็น artifact ทองทั้งเซตหนึ่งตัวก่อนแล้วค่อยไล่ไปทีละอันทีละอันทีละอันได้เลย พอเราถึงเวลสี่สิบห้าปุ๊บเราก็สามารถลงเรซินทั้งหมดเทให้กับ artifact ได้หรือพรสวรรค์ได้ช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นฟาร์มพรฟาร์มอาวุธฟาร์มตัวละครอะไรพอทำนองนี้ได้ก่อน อ่ะส่วนคุณเกมคุณคิดว่ายังไง
ต้องตามคุณพีนะฮะแต่ก็ทำคูณสองก็ได้ถ้าอยากรีบเร่งแต่มันก็ไม่ค่อยออก ตามสัญชาตญาณของหมีแล้ว ผมไม่ให้มึงง่ายๆหรอกนะ ก็ตามนั้นนะฮะ
โอเคเอาไปแพง
สำหรับเราเหรอแนวทางการฟาร์ม flag เหรอสำหรับเรานะมันต้องมีเวลาก่อนเพราะว่าการที่จะฟาร์ม flag ได้ flag ดีๆสักเซตหนึ่งเนี่ยมันยากมากเลย <laughs> มันมันยากอะเออจริงแล้วก็มันต้องมีเวลามาก่อนเลยอะถ้าไม่มีเวลาที่จะฟาร์มแล้วจะทำอะไรก็ก็ยากที่จะได้ flag ดีๆเพราะว่าเอาจริงๆนะไอ้ไอ้ค่ายนี้มันงกมันมันงกของดีอะ
เดี๋ยวหมีได้ยินเดี๋ยวหมีได้ยินได้ยิน
<laughs> อ่ะ
มันงกของดีไอ้ค่ายเนี่ย
โอเคต่อไปครับพิวครับ
อืมก็ อันนี้เห็นด้วยกับคุณพีกับคุณแป้งนะก็คือ ถ้าจะฟาร์ม artifact อะรอให้สี่สิบสี่สิบห้าก่อน เอ อาร์ นะเพราะว่ามันการันตีทอง แบบ แล้วก็คือถ้า คือเราต้องต้องใช้เวลากับมันหน่อยเรา เราไม่สามารถฟาร์มวันเดียวแล้วได้ artifact ที่มันดีทั้งเซตได้คืออย่างน้อยก็ต้องสักอาทิตย์อ่ะอย่างน้อยสำหรับคนที่รีเรซินเลยอะนะแต่แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เติมหนักๆเลยหรือว่าเติมเพชรแบบเป็น
จริง
free to play เลยก็ไม่ควรจะรีเรซินหรืออย่างน้อยก็อ่ะวันหนึ่งรีครั้งหนึ่งแต่ว่าเพชรมันก็จะเหลือน้อยหน่อยมันจะได้เพชรน้อยคือมันต้องใช้เวลากับมันอย่าเพิ่งท้อในการฟาร์ม
จริง
artifact เพราะว่าเราต้องเราต้องใช้เวลากับมันตลอดไป
ไอ้เฮียมึงติดอยู่ในเกมเลยไง
<laughs>
スターバーストストリーム。
อ่ะเรามีแนะนำ กับสายฟรีแล้วก็สายเติมนิดนึงน้อยเติมน้อยแล้วก็เราสามารถแบบว่าเอ้ยเราอยากเลือกว่าเราอยากเติม บี พี หรือพรพระจันทร์อย่างเงี้ยเราควรเลือกยังไง
ก็คือสองอย่างเนี้ยมันได้กันคนละอย่างก็คือถ้า บี พี เราจะได้ทรัพยากรที่เยอะกว่าแต่ได้เพชรที่น้อยกว่าส่วนเติมบอลแห่งดวงจันทร์เราจะได้เพชรในการเปิดกาชาเยอะกว่าคือเราต้องชั่งน้ำหนักว่าเราเราเป็นคนประเภทไหนเราเป็นคน type ไหนแบบเราสามารถอดกลั้นที่จะเปิดกาชาได้ไหมรอตัวละคร rerun เงี้ยถ้าสมมติเราไม่มีเพชรพอถ้าถ้าเราเป็นคน type นั้นอ่ะเราสามารถเลือกแบบ บี พี เพื่อที่จะแบบได้สมุดเอามา up level ตัวละครปั้นตัวละครได้
ได้เรซิน
เอ่อได้เรซินมาฟาร์มแบบได้โมลาโมลาในการอัพตัวละครอย่างเงี้ยอัพแล้วก็ได้อาวุธด้วยอาวุธสี่ดาวเนี่ย
ได้เทอมบีพีก็เหมือนได้ได้แขนกลับมาข้างหนึ่ง
อืมแล้วยิ่งอาวุธ บี พี อ่ะคือมัน balance stat ง่ายเพราะว่ามันออฟมันเป็นอัตราคีถูกปะคือมันจะแบบ balance artifact ง่ายก็คือเราไม่ต้องฟาร์มแบบลงทุนแบบโอ้ฟาร์มอย่างหนักเลยแบบ balance แม่งไม่ได้เลยแต่แต่ถ้าจะให้ถ้าจะให้พูดก็คือถ้าถ้ามีเงินสักหน่อยสักหน่อยหนึ่งก็อยากจะให้เติมทั้งพรแห่งดวงจันทร์แล้วก็ บี พี เพราะว่ามันได้ทั้งสองอย่างเพราะ
บีพีไม่จำเป็นต้องไปเซ็ตใหญ่
อืม เราเราไม่จำเป็นต้องเติมแบบแพ็คใหญ่แพ็คอัศวินห้าร้อยกว่าบาทเราเล่น
เจ็ดร้อย
เจ็ดเจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ด เจ็ด
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดว่ะ
มันขึ้นมาแล้วอ่ะตอนนี้คือราคามันขึ้นแล้ว
เออลืมลืมลืม
ขอขอบคุณมากทั้งสามคนนะครับที่ บอกในมุมมองของเขาเองเนาะแต่สุดท้าย นี่ก็อยู่ที่ตัวเลือกของเราเองว่า เราจะเลือกอะไร จะทำยังไง กับ ไอ ดี ของเราเองนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะฮะทั้งสามคนจริงๆสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ สวัสดีครับ